สรุป เธอจะรับข้อเสนอของอาจารย์ไหมนายอาทิตย์ อาจารย์ว่ามันไม่ได้ยากไปสำหรับเธอเลยนะ
ผมมีทางเลือกอื่นด้วยเหรอครับ
เอ้า แล้วเธอจะต้องคิดอะไรมากอ่ะหึ
คือ ผม ก็ต้องได้แล้วสิครับอาจารย์ แค่ผมเล่นแซกโซโฟนที่ผมชอบ แลกกับคะแนนจิตพิสัยที่ผมมาเรียนสาย ผมคิดว่าเป็นเรื่องที่ดีสุดๆเลยนะครับ อาจารย์พูดแล้วนะครับ อย่ากลับคำนะครับ
โอเค งั้นวันงานสัปดาห์วิทยาศาสตร์เนี่ย เธอเอาแซกโซโฟนไปเล่นในวันงานด้วยนะจ๊ะ
ดีล ครับอาจารย์
อ๋อ อีกเรื่องหนึ่งได้ข่าวว่าเธอและก็เธอไม่มีชมรมอยู่ในเทอมที่แล้วเลยใช่ไหม
ชมรม ไม่มีนะครับ
โอเค อาจารย์เลือกไว้ให้ละ อาจารย์จะให้พวกเธอทั้งสองคนเนี่ยเข้าไปในชมรมวิทยาศาสตร์ บ่ายนี้ไปรายงานตัวกับรุ่นพี่ด้วยนะจ๊ะ
ไม่เอาแบบนี้ได้ไหมครับ
เธอหมดสิทธิ์เลือกไปตั้งนานแล้วจ้ะ ดีล
โหจานไม่เอาแบบนี้ดิ